เดี๋ยวสปริงเกอร์เลยอืม
เฮ้ยจะไม่มีใครกังวลเรื่องแครอทอีกต่อไปเว้ยเพราะว่ากูซื้อแครอทมาเตรียมไว้สำหรับตัวเองแล้ว ใช่หมายถึงเมียวสีเทา
โอ้ย แบมบูเลยกูเนี่ยบนล่มเลย
อะไร
โอ้ย
โอ้โห
แบมบู
อะไรวะนั่น
โอ้โห
เฟิร์สถ่ายรูป
มันเป็นจออะไรอ่ะมึง
ดูมันกำลังใหญ่ขึ้น
นั่นไม่ใช่
ปิดได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนเนี่ย
แต่เก็บได้แล้วเป็น
โอ้สวัสดีโอ้สวัสดีพบกับพี่โอเว่นในเกม Roblox และนี่คือไร่ของนายโอเว่นและนายอีนายไร่แกอยู่ไหนวะเนี่ย
โน่นโน่นเห็นป่ะไอ้ตรงนู้นอะเห็นป่ะ
อ้าว
ตรงข้ามกันเลยนี่
ปกติมึงชอบแบบอันนี้แบบนี้ของนู่นของนี่ของกูไหมเหรอไม่เห็นมีแล้วรอบนี้
ใช่
เฮ้ยมีคนเตือนความจำว่ะสวัสดีพบกับพี่โอเว่นในแก๊งของ
อืม
โลกอีตอนเออ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเด็กแม่งก็เอาไปวาดอีกแล้วเว้ย
แป๊บเดียวยังไม่ถึงชั่วโมงเว้ยพอลงคลิปไปเด็กวาดมาเสร็จแล้วเว้ย
อ๋อเออ
ใช่ไอ้น้ำลายยืดอะเห็นแล้ว
มันเป็นรูปกูกับมึงแรกแลกโตปฏิรัตกันอะ
แหวะ
สวัสดีพบกับไร่ของพี่โอเว่นในเกม Roblox เกม ปลูกผักที่ไม่รู้ทำไมคนเล่นเยอะเหลือเกินมันมีอะไรดีวะ
เฮ้ยเว้นเห็นนี่ป่ะ
มึง มึงจำตะกะฟิตได้ปะตะกะเกมฟิตอะตกปลาเหมือนกันเลยเว้ย
ตกปลาไหนมีตกปลาสองอันที่เคยเล่นอะ
ไอตกปลาที่กูขับเรือพาไปตกปลาตอนนู้นอะ
ไอ้ล่าสุดเลยนะมึงยกเนสซี่ขึ้นมากันยกอะไรขึ้นมาบนหัวกัน
จะไม่เทใส่ลงอ่ะ
โอ้ไม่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 ต่างกันมากเลยนี่เป็นลูกโบลิ่งเว้ย
ตัวใหญ่
แต่ นี่นี่นี่ก็แครอทด้วยเว้ย
เฮ้ย
เอ้ยเปิด
โบลิ่งหรือมะพร้าวอะเนี่ย
เปิดเปิดเปิด
เหมือนมะพร้าวเลยมะพร้าวเอ้ยมะพร้าว
โบลิ่ง
ไม่ดูอะไรเนี่ย
คิดว่าอะไร
ดู
เว้น
ดอกเบลเลอร์
โอ้โห
เว้นดูดิพี่เด้เอาเว้น
ต้นไม้ดอกเริ่มเลยเกมมันทำอะไรอ่ะเอ้ยอะไรมีคนอะไรอ่ะเอาของขวัญมาให้ฉันเหรอ
เอา เอาเบอร์รี่ไป
ใช่มันให้ได้
คือเกมปลูกแล้วก็ลุ้นว่ามันจะได้อันใหญ่อันเล็กอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาไปขายเอามาอวดกันนะ
กินอ่ะ
มันมีกาชาสุ่มด้วยเว้นนี่
ใช่แล้วก็นี่ด้วย มีกาชาสุ่มเมล็ดเว้ย
สตรอเบอรี่อะไรอ่ะ
ฮะ
นั่นคือ plant ที่โกรธ ให้อาหารฉันทุกวันแล้วฉันจะให้ seed pack พวกแก
เว้นต้องเอาเมล็ดที่มันต้องการมาให้มันก่อน
ต้องทำ quest มันอะ
ไม่มีอะไรเลยเว้ยกูต้องเริ่มแต่ศูนย์เลยเว้ยกูไม่มีอะไรนี้เลย
โอ้ไม่พอ
เราเรามีทั้งนายแดงและนายเขียว
มีอยู่ยี่สิบ <laughs> มันให้กูเริ่มปลูกแครอทเนี่ยแหละซื้อ
ในแดงป่วย
เออเว้นเว้นอยากรวยเร็วปะ
ตอก
ตอนนี้เป็นตอนนี้
นี่คือไร่ของนายเพิร์ดและนายเวน
ไม่ใช่เว้ยของใครไม่รู้อันนี้มึงเห็นแบบพวกงี้ไหมแบบแบบเนี่ยพวกอย่างเงี้ย มึงเก็บมันได้นะเว้ยของเขาอะไล่เขาอะมึงเก็บมันได้นะ
เออไอ้นี่นี่แนะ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 นำอันนี้
เก็บได้
อ่ะลองลองลองดิลองดิมึงมึงลองดูมึงลองกดดู
แนะนำอันนี้
แต่กูต้องเสีย Robux
ไอ้แว่นแนะนำอันนี้ไอ้ ใช่ต้องเสียระบักไง
ไอ้ไม่ขโมยอย่างนี้เลย
ขโมยใช่มันขโมยได้เลยเว้ย
โคตรแย่อะ
อ่ะถ้ามึงเห็นแล้วมันจะรู้แล้วมันจะมึงรู้เลยเหรอว่าไหนมันเป็นของอะไรที่มันอยู่ในเนี่ยอย่างอันนี้ว่าที่มันใหญ่ๆเนี่ย
ขโมยได้เลย เอ่อ ไอ้พวกใหญ่ๆขายได้แพงไงใช่
เอ้ยกูกูขโมยไหม
ขโมยนี้นี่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  dragon fruit นี่
เฮ้ย dragon fruit
อันนี้ไอ้ไม่ไม่เพิร์ดอันนี้แพงกว่าเว้ยไอ้ไข่เว้ยเอกอะเอกอะไข่อะ
เออ ไม่เคยไม่รู้ว่าไข่เราเล่นไม่ทันอะ
ไข่ไข่นี่ระดับระดับ mythic เลยในในใน seed pack เลยอย่างเนี้ยมันอยู่ใน seed pack เลย
เล่นไม่ทันนะไข่
กูต้องนั่งคำคำดูแต่ละอันเหรอว่าว่ามันอันไหนออกมา
ไม่ไม่เพิร์ดไข่ไม่ไข่มันอยู่ในมันมีใน seed pack ด้วยเอกเอกอะไรสักอย่างอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้องดูแลมันอย่างกับประคบประหงมราวกับลูกในไส้เอาไปปลูกเลยเว้นมีโอกาสมันจะสุ่มโอกาสได้แครอทยักษ์อะไรพวกนี้ด้วยแล้วจะไม่จะเก็บสะสมก็ได้นะแบบคลิกขวาที่ผักไว้อะมันจะไม่ขายทิ้ง
ขโมย
ใช่เสียไป
นี่ไงได้แล้วรัสเบอร์รี่เอาไปเลยสตรอเบอรี่
อย่างงี้เว้ย
เดี๋ยวเราช่วยเว้น
ของแก กินซะ
Garden
เดี๋ยวเราช่วย
seed เออก็ warp ได้นี่ warp ไปเลย warp เลย grow all โอ้มีเขียนลงมาเพื่อทำการบังคับให้พืชพันธุ์โตในทันทีทันใด
เห็นว่า อ๋อเห็นแล้วเพิร์ดราคาโคตรแพงเลยอะไรวะ
รูปรูปหน้าฟาร์มกูนี่แบบตรงปกมากย่าฉันนะในรูปคือไม่ใช่ฉันหรอกเป็นย่าฉันนะ
หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
ใช่
เลยอ่ะ
ยังไม่รู้ไหมหน้าเหมือนกันนะที่ไม่ใช่แม่เป็นย่าอะไร
นี่เป็นทุนของแกเว้ย
นี่อะไร
เฮ้ย
ทุนตั้งต้นของแกเว้ย
อะไรส
โอ้
ที่แรกเออ
ตรอเบอรี่คูณสอง
มีแต่คนบริจาคมีแต่คนบริจาคขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรวะเนี่ย
เพิ่มเมื่อกี้สตมันไม่เมื่อกี้สตรอเบอรี่คูณสองอ่ะเพิร์ด
อ่า จริง
ปลูกได้เลยเหรอกู
เอาไปขายไปไม่ไม่ไม่แล้วไม่ขายเอาไปขายเอาเงินไง
อ๋อขาย
ทำทุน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 
มีอะไรจะขายไหมขาย sell all เอาไป อู้ได้เจ็ดพัน
เนี่ยมันมีมันมี
เนี่ยแล้วแม่งก็ไปซื้อเมล็ดเว้นซื้อเมล็ดอย่าง
ไม่ไม่บอกให้กูเก็บได้แล้วเหรอเนี่ย
เก็บได้เลยเก็บได้เลย
ใช่มันโตเร็วมากเลยเว้ยแครอทอ่ะ
พวกนี้ บางบางบางอันใช้คอร์ตัวเดียวเว้ยแล้วไม่ไปขายได้เลย
ปลูกแล้วเอาไปขายแล้วไปซื้อมาเลยที่ดีกว่าแล้วก็กลับมาปลูกอย่างนั้นไปเรื่อย
ไปขายใช่ใช่ ใช่
แค่นั้นเลย
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่อยากได้อันไหนก็เก็บสะสมก็ได้นะ
เออระหว่างนั้นระหว่างนั้นจะมี quest ให้เกนด้วยเว้น
ต้องไล่ซื้อ ที่มันเริ่มแพงคือแพงขึ้นไปใช่ไหม
อะไรวะเนี่ย
มามาสุ่มขายเลยเว้ย
เออ ให้ดีก็อยากให้มีหลายๆอย่างเว้น
เฮ้ย เดี๋ยวนะไม่ได้คิดเองใช่ไหมกูเห็นเมล็ดเมล็ดมันลอยไปลอยมา
เออแล้วมันมีหมดสต็อกด้วยเหรอนี่มันแย่งกันซื้อดิ
เออดูนี่เลย
ใช่ใช่
เอาหายไปแล้ว
ไม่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 มันของใครของมันเว้น
กูปลูกแบบ
เออกูยัดไว้ไม่รู้เหมือนกัน
ปลูกแบบยัดมั่วๆไปก่อน
โตก็เร็วอะ
เอาน้ำจากไหนอ่ะมี shop ด้วยเอ้ยอะไรฟรีอ่ะกดแป๊บเอากูได้อะไรมาเนี่ย
ห้าหมื่นอ่ะก็เอาอะ
ถัง ทำเร่งโตเป็น
เหมือนไมโครโฟนเลยวะ
ขยายขอบเขต
ดันน้ำแล้ว
<laughs> แค่นี้
เห็นป่ะมันจะโตเร็วมาก
โตเร็วขึ้น เนี่ยแล้วเนี่ยต้นอันเนี้ยต้นนี้โตแล้วเว้ยมันไอ้แครอทเมื่อกี้มันเก็บแล้วมันเอาไปขายเลยแต่เนี่ยมันจะโตมาเล็ดไอ้เบอร์รี่มาให้มันเรื่อย
อ๋อบางอันมันเก็บแล้วมันหายเลยไอ้บางอันมันก็จะออกเรื่อย
ๆใช่ แนะนำออกเข้าเซิร์ฟใหม่ด้วย
ๆทำไมวะ
แม่งขายของมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ขายไปแล้ว
มันจะได้จะได้ปลดล็อกร้านเกียร์เลย
กูจะเดินตามเส้นทางของนายแดงเว้ย
อะไรเว้ยจะปลูกแต่อ้อยเหรอ
<laughs> นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่
นายเขียวก็ปลูกอ้อยเต็มไร่
นั่นแหละเว้ย
มันมีอะมันมีก็เคยต้นไผ่อ่ะ
กูจะปลูก
ปลูกอ้อยเต็มไร่
กูจะปลูกอ้อยเต็มไร่
วันหนึ่งนายแดงป่วยนายแดงเด็ดต้นอ้อยไปขายเอาไปรักษา
เดี๋ยวผมเอาให้
มันในเว้นป่วย
วันหนึ่งนายแดงป่วยนายแดงปีนต้นอ้อย <laughs> ไม่มีอะไรมีแต่ต้นอ้อย
เนี่ยทุกๆห้านาทีอ่ะร้านเมล็ดจะรีเลยเป็น
yes แล้ว
ขอ
เดี๋ยวเว้น
ไป
แบมบู
เว้นมารอเว้นมารอที่ร้านมาเล่นเดี๋ยว
แต่ก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะว่าจะได้อะไรที่ต้องการเปล่า
โอ้ยอะไรเดี๋ยวมันเริ่มเลยแม่งยังกูลูกกูลูกแกนิด
เลยบอก
เดี๋ยวอีกสองวีเว้นจะรีแล้วเว้น
อุ้ยแล้วแบมบู
มันสุ่มอะ
แบมบูมันเมื่อกี้มันขายแล้วอยู่กับแบมบูเมื่อกี้ไม่รู้
สุ่มเม็ดด้วยมันคือการสุ่มเม็ดด้วยเหรอ
ใช่เหรอมันไม่อะไรทางผมมันหมดมันหมดแล้วมันไม่ขาย
ใช่เมื่อกี้มันขายเว้ย
เดี๋ยวแล้วขายไม่เหมือนกันเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยแบมบูมัน
ไอไอไอผลเนี่ย
ขายเหมือนกันนะขายเหมือนกันนะมันไม่ได้
ไม่มี
แต่แต่
ขายแล้วมันขายเหมือนกันเว้ยมันขายเหมือนกัน
คืออะไรวะ
แต่เมื่อกี้ของผมมันไม่มีแบมบูไอ้เพิร์ด
แบมบูไม่ขาย
มีมีเออเว้นถ้าเว้นอยากย้ายเว้นต้องใช้พวกพิเศษเลย
ถ้าจริงบุ๊
โอพิเศษ
ซึ่งมันราคาแสนหนึ่งเลย
เกียร์ช็อป
ใช่เกียร์ช็อปเห็นปะ
เดี๋ยวนะเกียร์ช็อป
ราคาแพงมากเลยมันโคตรแพงเลยอะ
เฮ้ยวันเคสรายวัน
ดอกส้มเพอจังเลยอะ
ไหนวะ
โอ้มีรถน้ำอัตโนมัติด้วย
เอาเปล่า
ตื้อเลยลงทุนเลย
หมาคนบ้ากูไม่เห็นหมาตัวเอง
ถึง ลอง quest เลยนี่
เออเว้นเว้นมานี่มานี่
ไอ้นาย ไอ้หมากูมันบักนะฮะ
ฉันกำลังปลูก บางอย่างที่มันกำลังงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว
เอามานี่
มาดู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 
ขอบคุณ
นี่เป็นนะตอนนี้กูต้องการไผ่ไปกูเลยฉีดน้ำให้รากมันเน่าเลย
มีรากเน่าด้วยเหรอ
ฉีดน้ำไปนะ
มันมันไม่เน่าเน่าไม่ได้หรอกกูพูดงั้นแหละนี่ไม่พอเว้นกูต้องราดกูต้องราดน้ำมันอีกมาดู
มันจะรีบมันจะรีบโอ้มึงเร่งนะโอ้ย
โอ้
รายการเจริญ
เดี๋ยว
มันโตเว้ยมันโตเลยเว้ย
เติบโต
มันโตเลยใช่เว้นมานี่เว้นมานี่
กูปีนต้นตะบองเพชร
มันมี
มานี่มานี่
มีมีสักสี่กิโลไหมขอสักอันดิ
ทำ quest ได้นะเว้นมันมี quest ทำตรงนี้เว้น
มันบอกว่าเอาเมล็ด tomato มาให้ฉัน
ไม่เอาตัวไม่ตัวไม่ก็เอามาให้มันถ้าไม่มีไม่เอาของเราเปล่ามันต้องการอย่างหนักอย่างไรเท่าไหร่เว้น
ศูนย์จุดห้า
ฟีด
อะ
ถือไว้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 แล้วก็กดอันที่สามเห็นปะ
ฟีดฟีด
เอาไป take this plant งำว้าวเอารางวัลไปมึงให้อะไรมาเนี่ย
กูเห็นมันเล็ดมันมันมันเล็ดมันลุก้
โอ
ออกมาแต่กูไม่เห็นตัวสัตว์เลี้ยงกูคืออะไรวะ
เฮ้ยได้ legendary
ได้อะไรอะ
แคบแคบเบอรี่แคบเบอรี่
แคนเบอรี่
เห็นไม่ได้
เอเวอรี่
โอกเลย
เออเว้นซื้อเมล็ดอะไรที่เป็นต้องการมาหมดอย่างเว้นเพราะเดี๋ยวมันจะเรียนะ
มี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 
อุ้ยนี่มันกาชา
กระชาขั้นสูง
เรนโบว์แซก
ใครมันได้ระเบิดมาวะล่ะ
ระเบิด
สัตว์เลี้ยงทำอะไรได้
ไม่ครบมือ
มันหลักๆคือมันจะช่วยแบบหมาจะช่วยขุดหาเมล็ดได้เรื่อยๆเป็นที่เป็นเห็นเมื่อกี้
อีก
กูมีกวาง
ส่วนตัวที่
สิบวิ
เรนโบว์
เหลือตัวที่เหลือไม่ไม่รู้อะ
ถึง ถึงเวลาแล้วเพิร์ดสิบวิ
โอ้เก็บปั๊บหายเลยอันนี้
เออ
แล้วก็แต่ที่อยู่ในทรายแล้วมันก็ดึงหุ่นยักษ์ขึ้นมา
ไอใน
อุ้ยได้เก้าพัน
ไม่ใช่ทุยไม่ใช่ <laughs> คนละนี่
กำไร
ใช่ไหมนายใช่ใช่ไหมนายใช่ไหม
หาตังค์กันอย่างนี้นี่เอง
โอ้ my god เว้น
แบมบูสี่กิโลได้ไหม
มะเขือเทศทองแบบมึงเคยเห็นลูกระเบิดพีบีแล้วที่มันถือสองอัน
เท่าไหร่วะเนี่ย
มัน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 ทองแล้วมันก็เป็นเอฟเฟกต์เปียกเลยเว้นเนี่ยอย่างเว้นเว้นเห็นตอนนี้ปะเห็นขวาล่างปะตอนนี้ฝนตกเลยพืชทุกอย่างโตเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสที่จะติดสถานะเปียกทุกครั้งที่มีเพื่อนใช่ปะเว้นมันจะ
อะไร
boost เงินที่เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ขายเลย
คนทุเรียน
โอ้โหมันพับได้มาพันกว่า
เดี๋ยวให้
restock ที่มันไม่เคยเอาของ regen มาให้เลยแล้วแลก็แทบจะไม่มีอะไรมันไปโตอยู่ข้างล่างงี้อ๋อมันทะลุมา
กูได้แครอททองแทนอ่ะ
เมื่อกี้กู
ได้แครอทต่อ
เฮ้ยกูมีกูมีแอปเปิลทองเลยนะเว้นหรอวะไม่เปียกอ่ะไม่เปียกมันไม่เปียก
เอ้ยบลูบลูเบอร์รี่อันนี้มันบอกว่ามันเปียก
ไม่จะซื้ออะไรอ่ะ
ไอ้สีเขียวมันบัฟอะไรนะเออ
สิ่งที่กูทำได้คือซื้อทุกอย่างเลย
ก็ตัวเลยเออรู้ปะไอพวกไอไอพวกอย่างนั้นอ่ะเราไม่ได้แบบใช้ตัวเองเนี่ยเราให้เพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนะวางที่ของเพื่อนได้ไม่ไม่ต้องวางของตัวเองได้
ซื้อทุกอย่างเลยตอนนี้กูต้องทำทุน
ยัง เอามาอันหนึ่ง ได้อันเดียวอยู่แล้ว
<laughs>
กอตลี่ช่วยเพิ่มโตเพิ่มความเร็วโตเพิ่มโอกาสกลายพันธุ์แล้วก็ขนาดของมันอยู่ห้าที
เฮ้ยกู กูวางไปเมื่อกี้กูยังหายใจไปได้สองสามรอบแม่งเสร็จแล้ว
ไม่มีอะไม่มีขอบเปียกเลย
เอามาแล้ว เย่
มันบอกว่ามันต้องการสตรอเบอรี่หนัก ศูนย์จุดสาม มีให้ฉันสักอันไหม
จริงไปซื้อปลูกก็ได้นะ
มี
สตรอเบอรี่
เนี่ยเป็นสตรอเบอรี่ปลูกไว้เยอะมากเลยแต่ละคน
เออ เออนี่มันของ common อะ
เล็กหน่อยหรือใหญ่กว่าไม่ได้เลยต้องตามขนาดตามไม่ต้องการเลย
ใหญ่กว่าได้เลย
เอาจะต้องใหญ่กว่าอันนี้
มีแต่มีเม็ดสตรอเบอรี่เต็มเลยอะ
อันนี้เป็น
อ๋อเอาเอาทั้งสองคนอะรับได้อะเราเอาเลยเอา
นี่
โอ้เปียกด้วย
ดูสี่สองดูดูดู
โอ้ครับ
อุ้ย
โคตร
สตรอเบอรี่
พ่อแม่สตรอเบอรี่
เอาคนพ่อคนแม่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นี่นี่สตรอเบอรี่บ้านไหนไม่รู้เว้ย
เอาไปรางวัลของแก
ร้านลีลาเว่น
เฮ้ยทีแล้วไปดูเลย
กาชาแบบ
แบมบูแบมบูแบ
ขายฟัก ขายแตงโมขายแตงโม
มบ
โอ้โหไดู้แล
เฮ้ยแตงโมเหรอ
เฮ้ยมันเอา legendary ไหมกูสักที watermelon เหมาเลยวัยรุ่นบัน
กระบองเพชรมึง
วัยรุ่นบันนอก
อ่ะเออ
ต้องไปปีต้องต้องพอปีนกระบองเพชรปีนต้นไม้ไปเก็บมึง
เออเออคุณคุณว่าอันนู้นมาดูผมเลยไอ้ก็ต้องก็ต้องกระโดดเหงียนหน้าขึ้นเพื่อเก็บไอ้
กูกดอีจนกูเมื่อยอ่ะแม่งเยอะมากเลย
ไอ้แม่งแล้วมันเก็บโคตรยากเลยฮัลโหลมันต้นใหญ่ที่หาย
หลอยหลอยหลอยนี่อะไรเนี่ยต้นอะไรอะโอ้ยังไม่โตอีกต้นต้นนี้โตนานไหมมันมีต้นอะไรที่มันโตนานมากๆไหม
เอาเมาส์จ่อมันจะบอกอยู่
มีโคโคนัทรอเป็นเด็กบอก
อย่า
มัน
แม่งโตสามวันเลย
มันมีโตสามวันใช้เวลาจริงอะสามวัน
ไม่ไม่ไม่รู้จริงเปล่าเดี๋ยว ช่วยเดี๋ยวช่วยไม่ได้ปลูกหรอก
Sell all my inventory ลาดให้เพื่อนได้ด้วยเหรอ
นี่คือเลยเหรอ
ใช่ดูดู
ลาดเลยมันลาดเลยโอ้ลาดเลย
ยี่ ยี่สิบถังเลยกูโตเลย
เก็บ ไปเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จเลยเดี๋ยวรอเก็บผลได้เลยถ้ามันขึ้นนะนะ
watermelon กูอยู่ไหนเนี่ย
tomato ไม่ใช่
กูจะเรียกกูปลูก watermelon มาตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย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 อยู่
อ๋อเนี่ยเจอเจอแล้วเจอแล้วนี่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 
มัน แม่ง
เออเออ
นี่ตรง
หาย
เออเออ
ตีนตรงตีน
มันอยู่กับดินเร็ว
เราเนี่ยอ่า
เออขึ้นแล้ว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 ได้ขึ้นแล้ว
อ่า
อยากได้บลูเบอร์รี่อย่าไปเด็ดมาให้
เฮ้ยโอ้
ฉันอยากเป็น
เออ
เย็น
เพื่อน
ฮะ
หลอกเพื่อนแล้วมันก็ใส่อีโมจิไฟแล้วก็โกรธมา กับฉันเหรอแล้วแม่งก็กลายเป็นหน้าร้องไห้
โอ
ตอนแร้กมันแบบโมโหอยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรออย่างเงี้ยแหละ
ซับ
เออเราฟังแม่งก็ตีเราเราแม่งดราม่าเลยว่าเพื่อนเพื่อนฉันก็ต้องการมีเพื่อน
แล้ว เพื่อน
ไม่แต่
เดี๋ยว
หน้ามันหน้าหน้าหน้ามันดุไงแต่แบบมันยังเป็นเพื่อนไง
ฉันก็อยากมีเพื่อน เอา
เอาไป
เออน่าดู
สงสาร
กาชา
จังเลย
มีแม่งมีแต่แรกกับ
โอ้ย
legend ละ เฮ้ยมี
เฮ้ย
โอ้ย
mythic
ลูกบอลลิงเอามีเหรอ
มันมี eggplant ด้วยมันมี mythic เห็นอยู่เว้ย
ได้มา
มะเขือม่วง
เมล็ดเมล็ดเพิร์ดดรอปอะ <laughs> ไม่เก็บอะ
แต่กูไม่ได้มัน
เชอรี่บอมเลย
ใช่บอก
ยังไงเพิร์ดเนี่ยก็ได้ cherry bomb จาก Plants versus Zombies มาแล้วไหนเอาอะไรมาขายโอ้โหแม่
เบอร์ เบอร์รี่บอม ไข่แสนมากนะ
ไม่
ไข่
ง
ได้ดีเลย
เฮ้ยนายซื้อได้
เอาเอาแต่ขี้มาไม่มีอะไรเลย ดอกส้มดอกส้ม
ไม่มีอะไรขายใหม่เลยมา
เฮ้ยอะไรสีทองทองออกมา
เราเราติดอันเนี้ยเราไม่อยากได้ฮะอะไร
เบิร์ด กูได้สตรอเบอรี่สีทอง
มันใหญ่ยังอ่ะ
ต้องรอฝนตกอ่ะ
สตรอเบอรี่ทองคำกูชอบกินสตรอเบอรี่มากเลยแล้วเป็นสีทองเลยกูเก็บกูเก็บไว้ได้ไหม
โคตรใหญ่เลย
โอ้โหอร่อยเลยเว้น
โคตรใหญ่เลย
เก็บได้
คลิกขวาเลยล็อกไว้มัน
แต่เอาไปขายดีกว่าตอนนี้ตอนนี้ต้องหาทุน
สมัครเราไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน
ดีเว้น เว้น แอปเปิลทองเว้น
ถ้ากูมันจะไม่หายแน่ๆใช่ไหมเนี่ย
ถ้ามันคลิกขวาขึ้นหัวใจแล้วมันจะ
ไม่หาย
sell all มันไม่มันจะไม่ขายนะเลยเว้นแอปเปิลทองเว้นดูดิ
อ่ะ ไม่ถ้าแบบออกเกมหรืออะไรมันมันจะมีแบบหายไหม
ไม่หายไม่หายไม่หาย
กูเก็บไว้ในกระเป๋า
ไม่หาย
ไม่หาย
ได้ใช่ปะ
ถ้าเว้นเราให้นี่เว้น
เหมือนเหมือน เหมือนแบบปิด
ไม่เอาทำอะไรได้อะอายุเก้าขวบ
ตอนมันนอนมันจะมันจะเร่งโตแล้วมั้งไม่มั่นใจ
นาย quest อะไรตอนเนี้ย quest อะไรอะนายปัจจุบันเนี้ย
แง่
ไอ้
เนี่ยเว้นถ้าเกิดเว้นไปดูทางซ้ายดิ
อืม
เนี่ยกล่องเนี้ยเห็นล่างปะอืมจะได้จะได้ของเนี่ยของดีเลย
แครอทซีด
อ๋อก็ต้องทำไปให้มันกินให้ครบห้าสิบรอบ
ออเรน
ดูนี่
เฮ้ย
แช่แข็งที่หมายเลยนะ
<laughs> สตรอเบอรี่ทองสตรอเบอรี่สีทอง
โอ้ย อร่อยรสชาติเป็นไงวะเว้ย
สตรอเบอรี่ทองคำอะไรนะ
เว้ยมันยังมีขั้นสูงกว่านี้นะมันมีขั้นสูงกว่านี้นะแบบสีรุ้งอะ
ฉันไม่เคยกินฉันจะไม่กินด้วยไม่มีใครรู้รสชาติเพราะไม่มีใครเคยกินไอ้ระเบิดมะเขือ
มะเขือเทศ
ไปดูกระบองเพชรเลย
ระเบิด ไม่งั้นระเบิดเลยทำการ
เอ้ย
เซลล์
บ้านบ้านกูปลูกลูกระเบิดเลย
ได้เลย
เนี่ย
โคตรเวอร์อะเวอร์มากเลยเว้ย
ถ้าบ้านกูมีอะไรใหญ่ๆมั่ง
หนึ่งเราขอเก็บนี่กันเราขอขายเราเราเราหยิบแบบ
พื้นที่พื้นที่อุดมสมบูรณ์เกินไปหรือเปล่าเพิร์ด
เก็บดอกเก็บดอกเอาไปกินต้น
ไม่ใช่
อ๋อ
ทิวลิปเหรอ
โอกาสห้าเปอร์เซ็นต์ที่เบอร์รี่มันจะอะไรวะมันจะมันจะปลูกมันมันจะอยู่เว้ยมันจะแบบเราเด็ดแต่มันไม่หายอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยดิ legendary ได้ทุเรียน ได้ทุเรียน
เอ้ยซื้อเผื่อไว้เลยแครอท
อ๋อ ซื้อหมดแหละตอนนี้
รอช่วงฝนตกแล้วกูปลูกเดียว
เอาแมวนอน
แล้วกูจะเก็บยังไงวะเนี่ยกูเก็บแล้วกินไม่ได้
หยิบ
เอาหยิบไหมอ่ะ
เออเก็บได้สักที
ตอนแมวนอนใช่ปะเอ่อตรงที่มันนอนอ่ะผลตรงนั้นมันจะมีโอกาสที่มันจะใหญ่ขึ้นนะ
โอ้
อืมโอ้อืมอืม
เดี๋ยวเว้นเว้นมีแมวอยู่นี่
ทุเรียน
ส่วนใครเนี่ยได้ผลใส่ลุงเลยโอ้โหผลใส่ลุงกินทีนี่โทริโกะเลยอะก็สรุปแล้วที่เนี่ยโลกกูไม่แบบว่าถ้ามันมีแต่อะไรแปลกๆเฮ้ยฝนตก
เออทำสตรอเบอรี่ปลูกเยอะเลย
เฮ้ยฝนตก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 
เฮ้ย ฝนตกอุ้ยฟ้าผ่าด้วย
ปลูกเลยปลูกแครอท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 
ฟ้าผ่าด้วย
เปียก
ขอฟ้าผ่าลงผักกูได้ไหม
เอาไปกินเลย แล้วรีบ
เล่นฟ้าผ่าดีไหมไม่รู้ปะ
เอามาทำไม
มันทำให้
เฮ้ยฟ้าผ่าลงผักใครอะ
เอ่อมันจะเป็นช็อกเว้ย
ไอ้ฟ้าผ่าลงผักเด็ก
ใหญ่
ผลจะเป็นผลไอผลช็อกเว้ย
เอาต้นไม้กูแม่งเรืองแสงเลยเว้ย
เก็บเลยเป็นทางนั้นเป็นเก็บเลยเป็นเก็บเลย อ๋อหมายถึงต้นไม้โดนใช่ใช่แสดงว่าเดี๋ยวมันจะมีผลช็อกเกิดเลย
อืม
โย โฮเวนะคือชิโอ
ขายเลย
อ่าตรงต้นแอปเปิลเนี้ย
ได้เป็นสตรอเบอรี่แทนนายปลูกแครอทหน่อย
มึงผ่าใส่แมว
นายนายอย่าลืมเก็บไอ้ไอ้แครอทเปียกไว้อันหนึ่งนะเว้ยมันใช้รวมมันใช้เหมือนกันนะ
อุ้ยกูเงินกูเด้งมาสามแสนสองเลยเหรอ
ให้เพิ่มให้เพิ่มไปแล้ว
หายอะไรไปอ่ะ
ไม่รู้
รวยเลย
ฮะไม่ขายอะไรไปวะ
อะไรอะไร
ไม่รู้
รวย
โคตรดี
เว้ยอะไรผมสายฟ้ามั้ง
อะไรเนี่ยมึงเอาอะไรถืออยู่เนี่ย
เดี๋ยวเรา ระเบิด
เป็นระเบิดเป็น
โอ้ย กูจะก่อการร้ายกูจะก่อการร้ายดูดิ
ฮะ
เนี่ยแบบมึงมึงไม่ชอบขี้มึง
อุ้ยเยอะใหญ่เลย
ไอเนี่ยนาย
โอ้โห
มึงเคยเห็นป่ะที่ไอมึงไม่ชอบขี้หน้าใครแล้วแม่งปามะเขือเทศใส่อะมึงปาไอ้นี่ใส่เลย
อ๋ออันนี้ แบะทั้งตัวเพิร์ดมึงไม่ได้แครอทเปียกเว้ยแต่มึงได้มะเขือเทศเปียกหน่อย
กูไม่มีสามอ่ะ
เอ้ยกูมีเบอร์รี่ช็อกอีกอะ
ไม่ ไม่มีสามเลยว่ะเพื่อน
ไม่เพิร์ดเอาเอามาสองกิโล
ร้านไข่ไข่
เชอรี่ยักษ์
เสัตว์เลี้ยงอะไรเว้ย
อุ้ยแพงจังเลยไข่ฟองหนึ่ง
พอพอพอตอนเว้นไอ้นี่เหมือนสุ่ม เฮ้ย
เฮ้ย
หน้า
อะไรอ่ะ
หิมะ
หนาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของดีของดีของดี
โอ้ยหนาว
ได้ชิลกับโฟเซน
ของดี ของดีของดีอันนี้ของดี
เนี่ย
เวลาเวลาผลมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
กูยังไม่มีข้าวโพดนี่เลยอ่ะ
มันจะเปลี่ยนยังไงมันจะเปลี่ยนจากผลปกติเลยหรือมันจะต้องโตเอง
ตัวเอง
เราก็ต้องเด็ดทิ้งใช่ไหมก่อนไม่งั้นมันจะไม่ออกมาเลยใช่ไหม
อ๋อ อ๋อมันการได้ผลนี่อ้าวไอสัตว์แล้วกูขายหมดแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ไม่ต้องเด็ดไปก่อนเว้ย
นี่ไงออกมาแล้วเนี่ยผลหนาวเนี่ยแม่งผลสั่นเร็ว
มีอะไรขายอ่ะมีอะไรขายอ่ะ
อะไร
ไอ้ล่างๆนี่คือระดับไอ้ระดับยากหายากนี่คือแบบน้อยเจอน้อยยากได้มากยากๆเลย
ไม่เดี๋ยวต้องซื้อเลย ก็เหมือนบอกฟูดเป็น
เว้นกำลังวางไข่
แกงเบอร์เลย วางแม่งไม่มีที่วางแล้วเบอร์รี่กูอะ
เอ้ยเอ้ย my god โอ้ my god
คือกูมีคือกูมีแต่ข้าวโพดเจ็ดกิโลแล้วกูไม่อยากขายไอ้
เว้นเว้นทุเรียนขายได้ดีมากเลยนะเฮ้ย
มึงรอมึงรอมึงรอสามกิโลเนี่ย แล้วแม่งไม่เกิดเลยเว้ย
เว้นมีแครอทหนึ่งเว้นติดแข็งอะ
แม่งโตสบานเลย
อะไรแม่งเป็นเอ้ยแท่งทองกำลังยาวขึ้นเรื่อยๆ
กูไม่มีแล้วอ่ะ
แท่งทองกำลังยาว
ไม่ไหวแล้ว
มีแต่คนได้ของใหญ่
เออแท่งทองกูสยายปีกแล้วเอ้ยมันต้นโคตรใหญ่เลยสีทองด้วยวะอันใหญ่แล้วเป็นสีทองอ่ะมึงดูดิ
สีเหลืองสีเหลือง
มันกำลังบานเบ่งบานมันกำลังเบ่งบาน
อ้าวมานาหิมะไปแล้ว
ไหนเว้นโอ้โห
ติดสถานะเลย
มันกำลังเบ่งบาน เฮ้ยไม่เป็นสีทองด้วยกูเก็บไว้ได้ไหมไม่สวย
ก็กดติ๊กหัวใจไว้อะจะได้ไม่ขายโอเคในเราฝนตกแล้วแล้วกูจะเก็บแครอททีเดียวที่นั่นปลูกแครอทตอนฝนตก
โคตรเร็วเลยเว้นทุเรียนโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่เลย
ลอง สามกิโลเต็มเลย
พัม
มันเมลอนกูยังไม่
พัมกินพัมกินยักษ์
มันเมลอนกูยังไม่โตอ่ะ
ทำกินเหรอ กูยังไม่ได้ปลูกเลยฮะเดี๋ยว
โอ้ยเป็นแสนเลยเว้ยแล้วมันนี่มีลุงด้วย
ใช่
มันเรื่องแสงเป็นสีสีเลย
โอ้โหราสเบอร์รี่เต็ม
เอาเว้นเอา
เอ้ย
บ้านกูหมดแล้วมั้ง
อ่าอันนี้ข้าวโพดนี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี
แล้ว
quest ให้มึงเก็บเอาข้าวโพดสามโลเว้ยเอานี่ไป
โอ้นี่มึงจำได้เลยมันเรียง pattern เหรอ
มาดูดีกว่าเงินเงินเงินผมจะคุ้งเท่าไหร่วะ
โอ้ mythic
ได้แหละ
eggplant
อะไรสองแสนแปด
เว้ยนายได้มิติเหมือนกันเลย
eggplant ใช่ไหมไอ้เขียว
มาพูดไม่ได้เลยวะ
ใช่
ๆไอ้ eggplant นั่นน่ะเฮ้ยแมวมันมานอนใส่แปลงสตรอเบอรี่แล้วอ่ะ
นี่มันโตไวจังวะ
เออทุเรียนเราราดน้ำเลย
ไอ้ว่าดูนี่แม่งฮาเลลูยาของจริง
เขาสวยเลยเขาสวยกูไม่เด็ดด้วยสวย
เออถ้ามึงไม่ได้เด็ดอาจจะมีคนมาเด็ดแทนก็ได้
ไอ้เว้นเว้นดู
ปล้นเหรอ
มึงจะมึงจะยอมเสีย
ดู
Robux เหรอเป็น
มันจะไม่ถ้านอกจากคนอื่นนะมันต้องมีมันน่าจะมีเว้ยว่ามันควรจะเด็ดแล้วเก็บเอาไว้ในตัว
มา ขอ mythic หน่อย
อุ้ย
ปอมบาบูม
ได้กระต่าย
โอ้ mythic แม่งผ่านหน้ากูไปเลย
โคตรดีเลยเว้ยเนี่ยเรามีบ้านที่อยู่เรามีแบบฟาร์มที่อยู่ข้างๆจุดซื้อของอเนกประสงค์
นั่นเดี๋ยวเราตั้งให้อันหนึ่งไม่อยากได้ไหน
คำชื่อคำคำมันจะมี eggplant อยู่อะ
กูจะรู้ไหมเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องอย่างน้อยต้องจำได้เลยดิเว้ย
กูจะไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหนมันหายไปในดินมันไม่มีร่องรอยเลยอยู่ดีร่องรอยก็หายไปเลย
เออเว้น เว้นเว้นเว้น
เนี่ยไอ้แพนเนี่ยผมปลูกแยกเลยเหรอ
เว้นอยากให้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 ผักโตไวแบบเว้นแช่กระโดดนี้
มีมีอะไรมาปลูกดีๆตรงนี้ไหมอ่ะกูจะตั้ง
อ่ะเนี่ยเนี่ยกูวางกูวางให้อ่ะ
ให้มันให้อยากอยากให้วางให้มันกระจายถึงตรงนี้ด้วยอ่ะ คือเราจะวางตรงนี้เป็นมันถึงตรงซ้ายสุดเลยวางตรงนี้เลยวางวางเยอะวางเยอะเลย
ทุเรียนเกิดสูงเลย
เออปลูก
เอ้ยสปริงเกอร์ basic สปริงเกอร์ขายซื้อเลย
ใช่สามอันซื้อเลยอะไรอะ
ข้าวโพดแปดโล
เฮ้ยเพิร์ด มึงดูทุเรียนมึงดูทุเรียนอายุโกะดิ
โอ้โหเป็นเป็นเป็นทุเรียนเป็น
เออทุเรียนอายุโกะ
เหมือนขนุนเลย
ยังโตไม่สุดด้วยนะ
เฮ้ยมันใหญ่ยังวะ
นี่เก็บไม่ได้เว้ยรอนึง
โคตรใหญ่เลย
ทุเรียนเหรอ
เฮ้ยนี่มันโลกทูเบ้
เอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้สี่จุดสี่สิบสามสี่สาม
โอ้โห
เอ้ยครอบคลุมตัวไปเลย
กิโล มันทำตัวกูเลยนี่หว่านะ
โคตรใหญ่อะไรวะเรียบร้อย
มึงไหน เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ร้านนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
นายบอก pet shop ไปไหน pet shop ดีแล้วเลย
ว่าแต่เนี่ย
ไอ้แล้ว เอามาข้าวโพดข้าวโพดกูไม่
เฮ้ยเพิร์ด มันมีไออันปกติมาขายอ่ะ
ไม่โตเลยวะ
เฮ้ยฝนใส่ลุงแม่ง
ไอ้สปริงเกอร์ขายนะซื้อเลย
เงินไม่พอเก็บก่อนโอ้อุดมสมบูรณ์เลยเป็นทำไมกระต่ายไม่มันตัวใหญ่ทำไมมันตัวเล็กวะแล้วถ้าผมว่าได้แมวใหญ่นี่คือดีใช่ไหมคือแบบจะได้แมวจะนอนทีมันจะได้แบบ <laughs> โตทั้งตัว
แบมบู
มันเลยอ่ะ
กูปวดนิ้วแล้วกูต้องนั่งเก็บเก็บเก็บไปเลย
กูปวดนิ้วมากเลยไม่มีกด E ค้างเหรอไอ้ยังไอ้นี่ต้นแอปเปิลเหรอแม่งทำไมต้นคุณๆไว้ต้นไม้นี่มันอยู่ในเออแซสเซอร์เนี่ย
ไม่มีอ่ะ
มึงมาดูต้นอายุก่อนต้นอายุก่อน
เว้น ไปดู
ซ้ายปะ
เฮ้ย
ไปไปนะ
ไอ้ตัวใหญ่ไปเลย เรากินมัดไปนะ
เออโคตรใหญ่อ่ะ
แบมบูไม่ขายว่ะ
ไม่มีขายเฮ้ย
เฮ้ยกูได้โอ้
ไอ้ขายขาย
ฝนตก
ยมัน
ขายขายเฮ้ยเพิ่ม bamboo ขายสิบสี่สิบสี่อัน
กูกูได้ เฮ้ยมันเสียเลยแม่ปู
เป็นบัว
เออสิบสี่อันเลยซื้อเลย
เฮ้ยบำบูขาย มานี่
กูเหมาเลย
เอาให้หมดเลยเอ้ยเงินไม่พอซื้อได้แค่เออขาดสามอันเองโน
เออแต่ละคนไม่ก็คุย bamboo หมดเลยแล้วก็ใช้ basic เลย basic อยู่ไหนวะ basic สปริงเกอร์เลยอืม
เฮ้ยจะไม่มีใครกังวลเรื่องแครอทอีกต่อไปเว้ยเพราะว่ากูซื้อแครอทมาเตรียมไว้สำหรับตัวเองแล้ว
ไอ้เหมียวอะ ส้มๆมา
เฮ้ยทำไมแครอทกูมันเริ่มงี้ เฮ้ย
อะ
อะไร ส้มๆมาเหมียว
ไม่ใช่หมายถึงแมวสีเทา
โอ้ย แบมบูเลยกูเนี่ยบนล่มเลย
อะไร
เฮ้ย
โอ้โห
แบมบู
อะไรวะนั่น
โอ้โห
เฮ้ยหันมาดู
มันเป็น ตออะไรอ่ะมึง
ดูมันกำลังใหญ่ขึ้น
นั่นไม่ใช่ นั่นไม่ใช่แบมบู
อะไรวะน่ะ
กูวางไปเพิ่งวางไปเมื่อกี้เองนี่มันยังไม่สุด
อันนั้นมันต้นถั่วต้นถั่วแจ็คเลย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเกิน
อ่ะกูกูกูเร่งโตให้อ่ะ
ปี ปีได้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนเนี่ย
แต่เก็บได้แล้วเป็น
ปีไม่ได้ปีไม่ได้
ปีไม่ได้เลยไม่ไม่มึงจะไปฆ่ายักษ์เหรอเป็น
เฮ้ยเฮ้ยอยู่สูงกูปีนได้ไหม
มันสูงไหม
ถ้ากูเก็บเลย
ปีไม่ได้
เด็กอยากได้มาเด็กปีนแล้วเด็กมันปีนเลย
เฮ้ยไม่ปีนได้เหรอ <laughs> มันปีนยังไงอะ
แล้วมันปีนกันไปละได้แกหันหลังมาสิ
ปีนตาม
แกเห็นอะไรแกเห็นเจ้าดันเชียมใช่ไหม
อ่ะ นั่นมันโคตรแบมบูนี่หว่า
<laughs> จัดเชียมเลย
ไอ้ต้นแจ็คผู้กล้ารักเหรอ
กูรีบเด็ดเลยเด็กเด็กเด็กมันเด็ดแน่เลยเนี่ย
ต้องการ bamboo เท่าไหร่นะ
เฮ้ยได้แล้วอุ้ยปิดติดหาเปียกด้วย
เฮ้ยมาทำ
โอ้ยปวด
เด็กมาทำอะไรตรงนี้มันจะมาขโมย
สู้กัน จะสองอันนี้ไปเอาครัวสามไปเลย
เราไปเราไปชาวไร่เราต้องช่วยกันเดี๋ยวไม่ใช่แอปเปิลป่าวะมันไม่ใช่แอปเปิลนี่ไม่
เอตัวเอนำหน้า
มันต้องการอ๋อมันเพิ่งเพิ่งเปลี่ยน
เว้นล็อกไว้เลยเว้นมึงล็อกไว้เลย
เปลี่ยน โอ้โหเอาเพิ่งเปลี่ยนมันต้องการแครอทเปียก
เฮ้ยอย่าเด้
มึงล็อกมึงล็อกไว้เว้ยเชื่อกูเว้ย
ล็อกล็อกไว้อย่าขายล็อกไว้ดีกว่า
อะไรวะน่ะ ใหญ่โตโมโหลานพาอะไร
ได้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 
ดอกทิวลิปเปียกฮัลโหลทิวลิปสีเหลืองกูไม่จะโตมี
มึงไปฟาดบ้านบ้านพังได้เลย
<laughs> เฮ้ยซึ่งหงอคงก็แต่ไม่ได้ไปฟาดหัวใคร
ไม่น่ามาดูนี่ไปมันมันมันโตยันไปข้างล่างนะเราซูมออกแมปไป
อะไรวะน่าโอ้โห
ไม่โตยันไปข้างล่าง
ไม่เป็นไอ้เพอมีสปริงเกอร์ที่แบบสีเขียวอะที่ทำให้ตัวใหญ่อะ
ซื้อไปแล้ว
ก็ดีอ่ะ ก็ดีขายอ่ะ
ใช่สีเขียว
ใช่
คือแบบ
ชั้นสอง
ขายเงี้ยนะก็ดี ขายเลยหาทำทุนก่อนเงินไม่มีแล้ว
ฟักทองกูไม่โตเลยจริงๆว่ะ
โตช้ามันโตช้ามาก
มันไม่มีอะไรดีเลยอุ้ย
เสร็จ
พี่เกียจซื้อมาปลูกแล้วแม่งกูไม่มีกูไม่เอาไอ้พวกของงูน่ะ
กูเสียเงินไปล้านหนึ่งแล้วอะไก่พวกเนี้ย
กูนั่งทดลอง ผลิตในพวกทำของใหญ่ดีกว่าแบบจะฟิกสักอันเลยต้องวางจังหวะอะไรต้อง perfect แบบทำทำแบบผลใหญ่ไม่พอเป็นผลที่หายากแล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์ของฤดูพวกเนี้ย รวยตายแล้วมั้งวัยรุ่นบ้านนอก เด็ดทุกวันเลย
ไม่เป็นมาเนาะ
มึงมีเด็ดทุกวันเลย
รวยแล้ว
กิโลต้องการเท่าไหร่
ใช่ชีวิตโตเลยอย่างเงี้ยชาวสวนจะรวยที่สุดในโลกเลย
ราสเบอร์รี่ แบรนเบอร์รี่
ศูนย์จุดหก ไม่ศูนย์จุดหกเองเหรอเอ้ยไม่ของกู tomato เนี่ยว่ะเพื่อต้องการทุเรียน
ทุเรียน มันเพื่อทุเรียนบ่อยอย่างวะ
ของล้นตลาด
ทุเรียนอย่างเงี้ย
มันจะพีคมาเปิดได้รีจินไอระดับไอ้นี่เลยไอระดับแลมแลมโบ
โอ้ยหนาว
อุ้ย
หน้าหนาวพอดี
หน้าหนาวเพราะสตรอเบอรี่กู god เลยสตรอเบอรี่กูแข็งแกร่งสตรอเบอรี่กู
เนี่ย
god ในหน้าหนาวเว้ย
ไงหน้าหนาวมันแล้ว
นี่ไงแม่งมาแล้วมันมาแล้วมันมาเริ่มงอกมาแล้วโอ้โห
นั่นนะ เป็นบ้านเรามันไม่มีมันไม่มีหิมะมีแต่ลูกเห็บมันลก
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่
อะ เดี๋ยวไหน
เออ
อะ
อู้ห
ได้ไม่ดีไมู่ดี
โอ้ โห โหโห
โอ้ legendary
อืมเช้านี้มา
โอ้ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่า ไม่ดีไม่ดีนะ
เฮ้ยโยโกะได้ทุเรียนอีกแล้วเราต้องเอาทุเรียนนี่มาเป็นอาวุธนะฟาดหน้าทุกคนที่คิดต่อต้านกับเราเว้ย
เออ แต่จริงกูมีสัตว์มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่อยู่แต่แม่งล่องหนเลย <laughs> มันก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยไผ่ทองคำ
เฮ้ยตาสว่างแล้ว
ระเบิด
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้เงิน กูมีเงินอยู่ห้าแสนแล้วนะ
ตอนแรกก็มีร้านไงแม่งหมดแล้วกูอะ
<laughs> ในเงินล้านหมดไปแล้วไม่กี่วิ
กูจะทำเบอร์รี่ยักษ์สปีชีส์ที่โคตรจะเล็กแต่ว่าสามารถเอาชนะผลไม้ที่สปีชีส์ยักษ์ได้
ลืม
ไม่ได้ไป
ไอ้
แป๊บนึงของเต็ม
นี่คือบลูเบอร์รี่นี่แน่แน่ใจว่านี่คือบลูเบอร์รี่อะเพิร์ด
เบิร์ด
กูกูกูเป็นวัดเหรอเอาสัตว์มาปล่อยเอาสัตว์มาปล่อยให้กู
ไม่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  ไม่ไม่มึงอย่าอย่าเพิ่งสนใจบูลลี่มึงดูข้างหลังมึงก่อน
เฮ้ย
โอ้โอ้ เมลอนแช่แข็ง
ไม่
แต่
มันไม่ใช่ไม่
ไม่ไม่คน
พัมกินที่แข็งอะ
ต้องแข่งเว้ย
นี่นี่นี่
มันนู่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 นอะ
เชี่ย อืม
แต่ไปแล้ว
เอ้ยบักแอปเปิล
เออกูตีกูฟาด
อุ้ยตกใจเอ้า
ไม่ใหญ่แค่เนี้ย ไม่ไม่หยิบมาไม่ใหญ่แค่นี้อยู่ก็
บักเปล่าบักบักบัก
ทำไมหดอยู่แค่นั้น
ไม่หดเออ
น่าน่าจะบักเฟิร์สน่าจะบัก
มันมันหดเลยมันมันหดเลย
มันมันมันน่าจะบักเลย
มันมันใหญ่ไปเท่าอยู่แล้วเว้ย
อยู่ก็หด กูแอปเปิลกูโคตรไฮไลท์เลยเว้ย
เออน่ะ
หรือหรือเอาแอปเปิล
เออน่ะ
เออแล้วมึงเปลี่ยนทรงมันเหลี่ยม
กูวะ เออเว้ยรู้ป่ะเกมนี้ถ้ามึงออกเกมไปมันก็ยังแบบนับตลอดเวลาเลย
น่า น่าจะได้แล้วมั้ง มันก็โตเรื่อย
ได้เว้ย
โตข้ามวันได้ไหมไอ้กวางอ่ะมันมี
ๆโตเรนเดีย
passive ไหมคือตอนเว้นเก็บเบอร์รี่มันมีโอกาสที่เบอร์รี่จะแบบยังอยู่ที่เดิมอ่ะแบบแต่เก็บไปแล้วอ่ะ
เฟิร์ส
อ๋อ
เฟิร์สมันติดบักกวางแม่ผมผมไม่มีกวางล่องหนอยู่ <laughs> เพิ่งได้มาสองอันเลย
อย่างงี้ ถ้ากูโชคดีเรากูแบบเก็บไผ่ยักษ์บางทีอาจจะได้ไผ่ยักษ์สองอันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่ไผ่ไม่ใช่เบอร์รี่เป็นได้แค่ประเภทเบอร์รี่ไม่กวางอ่ะ
เอาได้แค่เบอร์รี่เฉย
กวางกวางและเคเบอรี่สองอันนะ
เออ
พูดถึง bamboo มีใคร bamboo มั้ย
อันนี้เฟิร์สเอาไปก่อนอ่ะ เก้าจุดหกเอาไป
ได้แล้วเหรอ
ได้ละเอาไปก่อนนะ
ทำไมมึงโตก่อนกูวะ
เอ้ยกูไม่มีบลูเบอร์รี่ปีอ่ะฮัลโหล
orange tulip เปียก
มีมีแล้วมีแล้ว
อะไรที่ลิเปีย
ดอกส้มเปียกเปียแล้ว
อ๋อเล่นทิวลิปเหรอ
ไอ้ดมเปล่า สูตรเต็มปอดเลยบอกก่อน
อืม สวัสดีเดียวปอดแม่งไอ้นี่เลย
เฟิร์สสูตรไปเปล่าเต็มปอดเลยนะเฟิร์สอากาศแหละ
เฮ้ยนี่บอกวะ
เฮ้ย bamboo ได้มาแล้วอุ้ย
ได้แล้ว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 
ไม่มีขายเลยเฟิร์สสปริงเกอร์ยังไม่ขายเอ้ยมะเขือเทศเองมาทำอะไรวันนี้คนเดียววะเนี่ย
โอ้มะเขือเทศกูโคตรใหญ่เลยเอานี้ไปแทนได้ไหม นายมีมะเขือเทศเย็นไหมนายฮะอะไร
เฟิร์ส ช่วยกูด้วย
โอ้ยนายเป็นไรอะโดนแทงเหรอนาย
เออ
นั่นนาย
ไม่ได้นายนายโดนแทงเลยเว้ยพืชมันดูดซึมไปนายเป็นส่วนเป็นเป็นสารอาหารเลย
ไม่ไปดูอะไรนี่เลย
เว้นอ่า
โอ้โหโดนแทงแล้วเว้ย
โอ้ย
งอกงอกในท้อง
ออกไม่ได้กูติด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กลายเป็นส่วนของพืชแล้วนายไม่ต้องห่วงเลย
เออ
ไม
เขียว่ เขียวเหมือนกันเลย
เออสดใหม่ธรรมชาติหนีกูว้าออกเลย เดี๋ยวตอนนี้
ตั้งแต่ ตั้งแต่พรุ่งนี้
เปิดแอร์ให้มันใช่ไหม
ตั้งแต่พรุ่งนี้ต้องมาปั่นแล้ว ปั่นเลยพืชนี้ก่อนที่ไอ้ตรงกลางจะหายไป
เวทแครอทโอ้ my god
<laughs> คนละโลนี่มันดูพืชดิโคตรสวยอะ เนี่ยในโลตัสเนี่ย
ใหญ่ยังวะ
อุ้ย
เข้าใจเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเอ้ยมันเป็นพืชเก็บได้เรื่อยๆเลย โคตรดี
ดีละดีละดีละสปริงเกอร์ขายเต็มเลย
ไอ้นะ เอ้ยไหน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 
มีสีเหลืองกับสีฟ้าเว้ยสีเหลืองอันหนึงสีฟ้าสองอัน
เกียนเกียน เอ้ยเดี๋ยวมันมันไม่ใช่บัฟแค่เรื่องตัวอ๋อมันมีโอกาสได้
yes
mutate mutate ด้วย
มันบอกว่าสีเหลืองคือเพิ่มความเร็วโต
เฮ้ยมันมีแคคตัสมาขาย
แล้วก็เพิ่มโอกาส mutate เว้ย
แคคตัส
โอ้มีโอกาสได้ mutate ด้วย
แต่ว่าแต่ว่า godly มันเพิ่มขนาดด้วย
ไหนอยากเห็นผลอยากเห็นผลของโลตัสอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
เหี้ย
ยัดเลยยัดเลยนี่การทดลองข่างเออดูเออดูกูกูยัดยัดใส่ต้นตะบองเพชรไปเว้ย
คือ ไอ้ไอ้
ต้องเห็นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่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 
นี่นี่ใหญ่ กาเตอร์โตก็มองไม่ขนาดเลย
ได้แล้ว
มะเขือน้ำมัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะเว้ยทำไมต้นไอ้นี่ของเว้ยมันแค่เนี้ยแล้วทำไมของนายมันมันยาวจังวะ
ได้เงินมากพอไปสร้างตัวในเมืองต่อแหละ
ไม่เอาสักล้านเลยไม่เอารวยแบบเข้าไปเป็นรูไบเลยอะ
เดี๋ยวหมดเลย
แบมบู
เราแต่ไป
แบมบูกูเอาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้ว
ดี
นายเขียวก็ปลูกอ้อยเต็มไร่
ตะบูไม่กลาย
ไม่ไม่
ได้
พันธุ์
ไม่
โชคดียังวะแม่งกลายพันธุ์อย่างเดียว
ไม่ไม่ ไม่อะไรกับไอ้แบมบูอะแม่งโตไป
รัวๆเลย
ทำไมทำไมของเว้นมันได้ mutate รัวๆแล้ว
กูกูกูยัดเนี่ยเป็นยัดน้ำเข้าไปตรงนั้น
โอ้โห
ทำไมไม่มันเว้นได้ mutate รัวๆแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูยัด
แต่เฮล
สปริงเกอร์หรือว่าอะไร
น้ำกูกูยัดสปริงเกอร์เข้าไปหมดเลยเว้ยมันก็เลย
สปริงเกอร์ดีปะสปริงเกอร์ระดับอะไรอ่ะ
จะมีมีสปริงเกอร์ทองอันนึงอะอันปกติสองอันเว้ย
โอ้
เอา mutate นะอย่า mutate เข้าไป
ไอ้แม่งโตเลย
เออ
<laughs> แล้วเด็กกับกูก็จะมาปีนมาค้ำต้นกูเว้ย <laughs> ทำไมได้ต้นไผ่อะไม่เป็นต้นอื่นนะต้นแอปเปิลกูอะกูใส่ยัดลงไปเหมือนกันไปอยู่ต้นไผ่
เอ้ย